ครับสวัสดีครับบันทึกนะวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 นะครับวันนี้กิจกรรมรายทางของเราวันนี้เรามาที่ สิริรีสอร์ทนะครับโอ้ห้องพักดีบรรยากาศ นะครับ ชนบทแบบบ้านๆแบบ ที่มีความหรูหรา หรูหราต้องบอกอย่างนี้นะครับ เราเห็นอย่างนี้ก็บรรยากาศบ้านสวนมีสระว่ายน้ำ นะครับวันนี้เรามาที่ จังหวัดนครนายก นะครับเราจะมาร่วมงานของ นะครับ พระอาจารย์ต่อนะครับ นะหรือ พระอาจารย์กันตพร นะครับกตวิโรนะครับที่วันนี้จะมีงานที่เขาเรียกว่าไม่ใหญ่นะวิแต่ยิ่งใหญ่อลังการมาก นะครับวันนี้เราก็จะเห็นพรรคพวกเป็นสูงแล้ว นะครับ ก็บันทึกเอาไว้ในความทรงจำนะครับ ที่เราเห็นความร่มรื่นอะไรหลายอย่างก็มีทีมงานของ นะครับดีเจนะฮะแคนดี้ลาดแก่น นะครับ ทีมงานเจริญพรโก้ขุนแผนนะครับน้องมัติกา นะครับวันนี้เรายังไม่มีโอกาสได้เล่นน้ำนะฮะไม่ได้มาตีโป่งงานนะครับ ก็ให้ได้เห็นบรรยากาศ โดยรวมโดยรอบ นะครับ บ้านสวนร่มรื่นสิริรีสอร์ท นะครับ นครนายก
ได้ ว่าจำได้อยู่จำพี่ได้อยู่ ไปแบบอันนี้มานี่เหมือนกัน
ตอนนี้ก็เลยไปตรงตาพญาหน่อย
นะครับ แล้วก็คุณหน้าคุณตาดีสำหรับน้องมัติกาโก้ขุนแผน นะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมชมบรรยากาศ
ต่อชะตาแบบโบราณ
นะครับมาแนะนำสถานที่ผมขออนุญาตแล้วนะครับผมขออนุญาต นะครับเจ้าของท่านเจ้าของแล้วนะครับ ผมก็ชอบบรรยากาศอย่างนี้นะร่มรื่นดีห้องพักโอโถงใหญ่นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับการให้บริการเป็นกันเองเช้ามีกาแฟมีชานะครับมีแครกเกอร์มีน้ำเย็นให้ นะครับก็ถือว่าคุ้มค่าสมราคา นะครับก็ถือว่าที่ราคาที่พักไม่แพงผมนอนห้องละ900 บาท นะครับ นะก็ถือว่าคุ้มค่าสมราคา นะครับบรรยากาศโดยรวมผมก็ยังไม่ได้เดินดู นะครับ ลูกค้าเยอะวันนี้ลูกค้าเยอะ นะครับก็แนะนำนะครับอีกหนึ่งสถานที่ นะครับของจังหวัดนครนายก นะครับ
ไม่ไว้ไปไว้ในรถก่อน